สวัสดีครับ พบกับช่องเตะเข้ามุม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้ามารับชมการวิเคราะห์บอลแบบเน้นๆ ทีเด็ดบอลวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ อินเตอร์ตูรุคู พบกับไซยานาโจเอ็น เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา เพย์ออฟชิงแชมป์ อินเตอร์ตูรุคูเตรียมเปิดสนามวิริตัสสเตเดียนต้อนรับการมาเยือนของทีมไซนาโจเอ็น โดยเจ้าบ้านอินเตอร์ตูรุคูเพิ่งสะดุดแบ่งแต้มหนึ่งต่อหนึ่งกับเอชเจพีเฮลซิงกิในนัดที่ผ่านมา โดยได้ประตูขึ้นนำจากบัสตรามาน ก่อนจะโดนตีเสมอในช่วงไม่กี่นาทีถัดมา ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทีมยังมีปัญหาเกมรับให้ต้องแก้ไขอย่างชัดเจน จุดที่น่าเป็นห่วงคือแนวรับที่ยังขาดความแน่นอน โดยเสียประตูถึง ห้า จาก หก เกมหลังสุด รวม แปด ประตู ทางฝั่งเซนาโจเอ็นพึ่งพ่ายให้กับคูพีเอสในนัดล่าสุด แม้สกอร์จะออกมาแบบเฉือนหวิว แต่รูปเกมสะท้อนว่าพวกเขาเองยังมีจุดอ่อนให้ต้องเร่งปรับ อย่างไรก็ตามฟอร์มโดยรวมยังถือว่าไว้ใจได้ โดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านอย่างมากในช่วงหลัง ยิงรวม สิบสี่ ประตูจาก หก นัดหลังสุด แต่ก็เหมือนกับฝั่งอินเตอร์ตุรคู เกมรับยังมีรอยรั่วให้เห็น เพราะเสียประตูใน ห้า จาก หก นัดหลังเช่นกันดูแล้วเกมนี้อินเตอร์ตุรคูน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลและเดินเกมบุกใส่ตามสไตล์ ขณะที่ไซนัโจเอ็นต้องการแก้ตัวเช่นกัน จะเน้นเกมโต้กลับเพราะอาวุธในแดนหน้าอันตราย จึงน่าจะต่อกรอนกับเจ้าถิ่นได้สูสีและเอาอยู่ได้ในท้ายที่สุด ทีเด็ดฟันธงไซนัโจเอ็น คู่ต่อมาคูพีเอสพบกับคานิสตานเฮลซิงกิ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเพย์ออฟชิงแชมป์คูพีเอสเตรียมเปิดสนามวาเรียอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมกนิสทันเฮลซิงกิ โดยเจ้าบ้านคูพีเอสเดินหน้าทำผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่อง หลังบุกคว้าชัย เหนือไซนาโจเอ็น หนึ่งศูนย์ ในนัดล่าสุด แม้ประตูชัยจะมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่ง แต่ภาพรวมของทีมต้องยกเครดิตให้เกมรับที่แข็งแกร่ง และสไตล์การเล่นที่มีวินัยสูง หนึ่งในจุดเด่นของทีมคือเกมรับที่เหนียวแน่นมากในช่วงหลัง โดยเสียเพียง สาม ประตูจาก หก นัดที่ผ่านมา และยังมีสถิติที่น่ามั่นใจเมื่อไม่แพ้ในบ้าน สอง นัดหลังสุดในลีก ทางฝั่งกนิสตานเฮลซิงกิของกุนซือยุสซิเลพาราติ ยังคงเผชิญกับช่วงเวลายากลำบาก เอาชนะได้แค่นัดเดียวจาก หก เกมหลังสุด และเพิ่งโดนอิลเวสย้ำแผลด้วยการพ่ายหนึ่งต่อสามในนัดล่าสุด โดย หก นัดหลังสุด มีการยิงรวมกัน สาม ประตูขึ้นไปทุกนัด อย่างไรก็ตามถือว่าไม่ขี้เหร่ในเกมรุกทว่าเกมรับดันไม่เอื้อให้ผลลัพธ์ออกมาดี ดูแล้วเกมนี้ด้วยประสิทธิภาพเกมรับของ คู พี เอช และมาตรฐานที่เหนือกว่าทำให้เกมนี้รูปเกมจะเป็นเจ้าถิ่นที่เดินหน้าลุยเข้าใส่ซะเป็นส่วนใหญ่ ก่อนจะปิดจ็อบไปได้แบบไม่พลาดทีเด็ดฟันธง คู พี เอส คู่ต่อมาคู่สุดท้ายของวันนี้อิลเวสพบกับ เอช เจ เค เวลา ศูนย์ ศูนย์ นาฬิกา เพย์ออฟชิงแชมป์อิลเวสเตรียมเปิดสนามแทเมลานสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีม เอช เจ เค เฮลซิงกิ โดยเจ้าบ้านอิลเวสพึงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมด้วยการบุกชนะคณิสทานเฮลซิงกิ สามหนึ่ง โดย หก นัดหลังมีประตูรวมถึง ยี่สิบเอ็ด ลูก ซึ่งในนั้นอิลเวสยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตู สะท้อนให้เห็นถึงความดุดันในการเข้าทำ อย่างไรก็ตามมีประเด็นที่อิลเวสต้องแก้ไขโดยด่วน คือยังไม่ชนะในบ้าน สอง เกมลีกหลังสุด แม้ฟอร์มโดยรวมที่ขึ้น ทางฝั่ง เอช เจ เค เฮลซิงกิยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอ เสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง กับอินเตอร์ตูร์คูในนัดล่าสุด โดยได้ประตูจากอเล็กริง ฟอร์มช่วงนี้บ่งถึงปัญหาชัดเจนทั้งเกมรุกและเกมรับ ผลงาน หก นัดหลังสุด ไม่ชนะเลยในลีกเกมของ เอช เจ เค เฮลซิงกิยังมีประตูให้เห็นเยอะเหมือนกัน โดยมีประตูรวม ยี่สิบ ลูกใน หก นัดหลังสุด แต่สิ่งที่น่ากังวลคือเสียไปถึง สิบสอง ประตู ดูแล้วเกมนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อิลเวสเล่นด้วยระบบที่ไหลลื่น อีกทั้งเล่นในบ้านทำให้ความมั่นใจเหนือกว่า เอช เจ เค เฮลซิงกิต้องเร่งปรับเกมรับด่วนแต่ด้วยความที่เจ้าถิ่นก็มีอาการให้เห็นเช่นกันทำให้มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ผู้มาเยือนจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ทีเด็ดฟันธง เอช เจ เค เฮลซิงกิ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เตะเข้ามุมได้นำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ